ไม่คิดว่ามันจะไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในชีวิตที่จะมีคนมาบอกว่าคุณหัวใจหยุดเต้น ตอนแรกก็คือช็อกช็อกก่อนว่าแบบเออ มันมันง่ายอย่างนี้เลยเหรออะไรเงี้ยอายุเราแบบสามสิบสี่แล้ว อยู่ๆมันจะหัวใจหยุดเต้นมันก็มันก็หยุดเต้นแบบนี้เลยเหรอ ที่คุณหมอบอกก็คือทั้งหมดอ่ะสิบ สิบเก้านาที ก็คือคือปั๊มหัวใจขึ้นมาเก้า เก้านาทีปั๊มขึ้นมาแล้วก็หยุดเต้นอีกแล้วก็ปั๊มอีกหกก็ขึ้นมาแล้วก็หยุดเต้นอีกแล้วก็ปั๊มอีกสองแล้วก็อีกสองปั๊มทั้งหมดอ่ะสี่ครั้งแล้วก็ ช็อตไฟฟ้าไปแปดทีรวมทั้งหมดก็คือสิบเก้านาทีก็เราเราเราตายไปแล้วสิบเก้านาทีใช่ครับ คือ บอกก่อนว่า ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อนใช้คำนี้เลยแล้วกันนะฮะก็คือเราไม่ไม่เคยไม่เคยมีอาการแบบนี้และนะตอนนั้นที่เกิดเนี่ยไม่รู้ว่าไอ้ตรงเนี้ยที่เรียกที่มันมีอยู่ตรงเนี้ยมันเรียกว่าอะไรมันเรียกว่าแน่นหน้าอกมันเรียกว่า แปลบมันเรียกว่าอึดอัดมันเรียกว่าอะไรแต่แค่รู้ว่าตั้งแต่เกิดมาไม่เคยมีความรู้สึกนี้มาก่อน มันรู้สึกแบบไม่ไม่สบายข้างในเลยเราจะรู้เลยฮะว่ามันอยู่ตรงกลางอกข้างในอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเออทำไมมันไม่ค่อย ไม่ค่อยสบายข้างในมันดูแบบ ปวดปวดจะจะปวดไม่ไม่มันก็แบบ เออแปลกๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็เลยรู้สึกเออมันแปลกๆแล้วก็ตอนนั้นตื่นมาตีสามครึ่งก็เลยตัดสินใจว่าเออไปไป ไปอาบน้ำแล้วกัน อาบน้ำเสร็จก็ยังไม่ดีขึ้นก็รู้สึกว่าเออแบบเออนั่งพักแล้วกันในห้องน้ำแล้วจังหวะที่นั่งพักในห้องน้ำครับมันมีช่วงหนึ่งที่เราไม่สามารถ คุมควบคุมการขยับของร่างกายได้เหมือนนั่งนั่งอยู่อย่างเงี้ยแล้วตัวมันก็ ไปพิงผนังห้องน้ำอย่างเงี้ยค้างอยู่อย่างเงี้ยประมาณนาทีนึงแล้วเหมือนเราขยับไม่ได้แล้วสักพักไม่รู้อะไรก็คือกลับมาขยับได้ใหม่ พอกลับมาทรงตัวได้ใหม่รู้ว่าเนี้ยมันมันแปลกมากแล้วมันมันไม่โอเคแล้วก็เลยตัดสินใจแบบเรียกเรียกมอเตอร์ไซค์ไปโรงพยาบาลเลย
เราอยู่คนเดียว
อยู่กับที่บ้านแต่ว่าตอนนั้นในหัวแค่คิดว่า ถ้าจะต้องปลุกทุกคนน่ะมันมันเสียเวลา <laughs> ก็เลยรู้สึกว่าเออไปเลยนั่งเรียกมอเตอร์ไซค์ไปเลยพอถึงโรงพยาบาลจำได้ว่าเหมือนคุยกับหมอแค่ประโยคถึงสองประโยคเท่านั้นนะครับยังไม่ได้ตรวจ ก็ภาพตัดไปเลย
จะเรียกว่าเราตายไปในสิบเก้านาทีได้ไหม
ก็ได้ก็หัวใจมันหยุดเต้นไปไป total สิบเก้านาที
ก็คือเราตายไปแล้วสิบเก้านาที
ก็เราเราเราตายไปแล้วสิบเก้านาทีใช่ครับ
โอเคงั้นอยาก
เป็นเป็นอีกหนึ่งคำถามที่หลายคนถามว่าเอ๊ะไปไหนเปล่ามาช่วงนั้นสิบเก้านาทีไม่ได้ไป
ไม่รู้สึกอะไร
ไม่เห็นอะไรก็ไม่รู้สึกอะไรใช่ รู้ตัวอีกทีนึงก็คือมีท่อ ท่อช่วยหายใจมีอะไรเต็มตัวไปหมดเลยเงี้ยแล้วรู้สึกว่าเออเจ็บซี่โครงก็มีพี่พยาบาลอยู่ที่ เอ่อที่เตียงแล้วเขาก็แบบว่าเออแบบ ขยับขยับขาได้ไหมขยับแขนได้ไหมอะไรเงี้ยได้แล้วก็เหมือนท่อเรามีอยู่เนาะเราก็แบบ เราพูดไม่ได้เราก็ทำมือแบบเนี้ย แล้วก็เขียนพี่เขาก็เอาดินสอกับปากกามาให้นี่ก็เขียนว่าแบบเกิดอะไรขึ้นพี่เขาก็บอกว่าเราอะหัวใจหยุดเต้นไปทั้งหมดสิบเก้านาที โชคดีมากๆที่กลับมาในเวอร์ชั่นที่ค่อนข้างแบบปกติคือไม่ได้อย่างบางเคสพี่เขาบอกว่าบางเคส ถ้าช่วยแล้วออกซิเจนไม่ได้ไปเลี้ยงสมองอาจจะเป็นเจ้าชายนิทราบางเคสกลับมาคือขยับตัวไม่ได้ครึ่งนึงหรือว่าบังคับตัวไม่ได้อะไรแบบนี้ของเราคือยังขยับตัวได้ยังสื่อสารได้หายใจเองได้ก็ก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นเรื่องที่โชคดีมากครับ มันเป็นลิ่มเลือดไปอุดตันที่หัวใจซึ่งลิ่มเลือดนี้นั้นไม่รู้ว่ามาจากไหนเออหมอบอกว่ามันมันมันมีหลายปัจจัยที่เกิดขึ้นอ่าลิ่มเลือดมันก็จะแบบเรื่องอ่าวัยอายุเยอะขึ้นก็มีโอกาสเกิดหลอดเลือดตีบตันบางคนแบบไขมันในเลือดเยอะก็มีเช่นเดียวกันหรือคนที่สูบบุหรี่ดื่มเหล้า ภาวะความเครียดนอนไม่พอ อะไรอย่างเงี้ยมันมันก็เกิดได้ทั้งหมดซึ่งสำหรับผมอ่ะผมก็เลยมานั่งคิดดูว่าอีหนึ่งหนึ่งอาทิตย์ก่อนที่เกิดเหตุนะครับ มันเป็นช่วงช่วงเวลาที่เราใช้ ร่างกายเราหนักมากจริงๆตั้งแต่เกิดมารู้สึกว่าเออไม่เคยใช้ร่างกายเราหนักมากขนาดนี้มาก่อนทำงานออกแดดจัดๆทุกวันนอนถึงห้องเที่ยงคืนคุยบีฟงานต่อถึงตีสามเครียดแบบเครียดล้วนๆแล้วก็กินอาหารไม่เป็นเวลาอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นก็เลยรู้สึกว่าเออมันอาจจะมีหลายๆอย่างรวมกันแล้วรวมไปถึงเอ่อสิบสาม สิบสี่ สิบห้ามีโอกาสได้ไปเขาเรียกว่าต้องไปต้องทานแบบมีดื่มกับ กับ เพื่อนร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเออมันอาจจะเป็นปัจจัยด้วยแต่คุณหมอก็ถามว่าดื่มเยอะไหมแล้วก็บอกว่าสองแก้วครับเขาก็เลยรู้สึกว่า เออมันมันก็คงหลายๆปัจจัยรวมกันหรืออะไรแบบนี้แหละอืม
ก็เรียกว่าแจ็คพอต
เรียกว่าแจ็คพอตเรียกว่า เออมันเรียกว่าปุบปับรับโชคเนอะเพราะอย่างคนอื่นเขาก็จะมีอาการแบบ มีอาการล่วงหน้าบอกมาก่อนว่าเคยมีแน่นหน้าอกมาก่อนหายใจไม่สะดวกอะไรเงี้ยแต่เราเราคือไม่มีไงไม่เคยมีไปวิ่งกี่ทีก็คือ หายใจปกติขยับได้ปกติเงี้ยครับ ก่อนหน้านี้เป็นคนยังไงไลฟ์สไตล์ก็คือเป็นคนที่ออกกำลังกายเข้ายิมอ่ามีวิ่งวิ่งเนี่ยสัปดาห์หนึ่งก็สามครั้งขั้นต่ำสามครั้งออกกำลังกายฟิตเนสก็จะประมาณแบบ สองถึงสาม ครั้งแข็งแรงคือ
มาก
เออตรวจปกติทุกอย่างค่ามันไม่มีอะไรผิดปกติอะไรอย่างเงี้ย
วิ่งวิ่ง half อยู่ที่เท่าไหร่ฮะ
วิ่ง half เอ่อเวลาเร็วสุดสองชั่วโมงสิบ สองนาทีครับเราเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายเนอะและอย่างเรื่องการวิ่งก็รู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นกีฬาที่เราไม่ต้องรอใครเราสามารถทำได้ด้วยตัวเองและเราไม่ต้องแข่งกับใครแล้ววิ่งวิ่งได้เร็วเท่าไหนมันก็มันก็เป็นความเร็วของเราอะไรแบบนี้ครับรู้สึกว่า อีกหนึ่งอย่างที่ผมผมเชื่อไม่รู้นะนี่เป็นความคิดส่วนตัวผมผมเชื่อว่า ที่ หัวใจทนการปั๊มหรือทน การช็อตได้เยอะขนาดนั้นแล้วกลับมาได้ผมก็ให้เครดิตกับการออกกำลังกายนะผมมองว่ามันมันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่เราออกกำลังกายด้วยหรือเปล่ามันเลยทำให้
ไม่เสียหาย
เออไม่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 เสียหายมันอาจจะโอเคมันอาจจะมีมีเสียมีความเสียหายเกิดขึ้นแหละแต่มันอาจจะแบบไม่ได้เสียหายมากแล้วกลับมากลับมาไวอะไรเงี้ย ไม่น้อยใจตัวเองหรือไม่โทษตัวเองเรื่อง ไม่ออกกำลังกายเพราะเรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่ออกกำลังกายโอเคแล้วแต่โทษตัวเองเรื่องการแบ่งเวลาในการใช้ชีวิต เราเราใช้ร่างกายเราหนักไม่ใช่ว่าในแง่ของการออกกำลังกายนะครับแต่ว่าในแง่ของการทำงาน แล้วเราไม่ได้มีเวลาให้เขาพักผ่อนอย่างเพียงพอคนเราอาจจะไปโฟกัสเรื่องการออกกำลังกายการกินแต่ลืมเรื่องการนอนสุดท้ายแล้วงานอ่ะทำได้แต่ว่าเราอาจจะต้องแบ่งเวลาให้มันถูก ชีวิตหนึ่งวันยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะคุณแบ่งเวลาเลยคุณจะทำงานเท่านี้ถึงเท่านี้ถ้าจบช่วงเวลางานไม่ต้องทำต่อมันเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องให้เวลาพักผ่อนกับตัวเองบ้างผ่อนคลายบ้างนั่งฟังเพลงดูหนังบ้างอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็คิดว่าแล้วถ้าวันนั้นน่ะตายไม่ได้กลับมา เงินที่ได้มา <laughs> เอาไปทำอะไรอ่ะเออทำงานมาแทบตายสุดท้ายเงินที่ได้มาคือแบบไม่ได้ใช้อ่ะเรา เราเราตายอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออมัน มันคงต้องกลับมา balance แหละ สิ่งหนึ่งที่ได้จากจากครั้งนี้ ตอนแวบที่อยู่ที่โรงพยาบาลรู้เลยว่าสิ่งหนึ่งที่รู้สึกก็คือถ้าเราไม่ได้กลับมา ถ้าเราตายแล้วเราไม่ได้กลับมา มันมันน่ามันมันน่าเศร้ามากๆที่เราไม่ได้มีโอกาสบอกลา คนคุณแม่หรือพี่สาวหรือคนที่เรารู้จักอะไรเงี้ยณโมเมนต์นั้นคิดแค่นี้เลยว่าเออถ้าเราไม่ได้กลับมาเขาจะต้องเสียใจมากๆแล้ว มันมันมันมีข้อความหลายๆอย่างที่เรารู้สึกว่าเราอยากบอกคนอื่น หรือว่าอยากให้เขารู้อะไรอย่างเงี้ยพอหลังจากอยู่ที่โรงพยาบาลประมาณสามวันนะฮะตอนที่เขาถอด ถอดท่อช่วยหายใจออกแล้วเราสามารถพูดได้อย่างเงี้ยก็อัดวิดีโอไว้เลยคือคือในใจก็รู้แหละว่าหวังว่ามันคงไม่ต้องใช้แต่รู้สึกว่าถ้าสมมติว่ามันมีเหตุการณ์อะไรแบบนี้เกิดขึ้นอีกแล้วเราแล้วเราอาจจะไม่ได้โชคดีกลับมาอย่างเงี้ยเรายังมีข้อความให้เขาได้ดูมีวิดีโอบอกให้เขาว่าแบบเอ้ยถ้าเห็นวิดีโอนี้นี่คือแบบไม่อยู่แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยใช้ชีวิตต่อไปให้มีความสุขอะไรประมาณนั้นอืม คือมันไม่เกิดกับเขาไม่รู้นะสำหรับผมผมมองว่าเอ่อพอสิ่งนี้มันยังไม่เกิดกับคุณน่ะคุณอาจจะฟังคนอื่นมันอาจจะไม่ได้ไม่ได้รู้สึกเหมือนที่ผมรู้สึกนะตอนนี้ผมรู้สึกว่าทุกวันนี้ผมตื่นมา ทุกเช้าตื่นมามีความนึงมีความรู้สึกหนึ่งเลยที่ผมอยากให้ทุกคนรู้สึกเหมือนผมคือผมโชคดีมากที่ผมยังมีชีวิตอยู่ผมโชคดีมากที่ผมยังมีลมหายใจได้ทำในสิ่งที่ผมรักอยู่ได้ออกไปเจอคนที่ผมรักได้เจอ กับคนรอบๆข้างเพื่อนร่วมงานหรือว่าได้เจอกับแฟนรายการได้เจอกับนักวิ่งอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเออมันเป็นมันเป็นทุกวันที่เรารู้สึกโชคดีแล้วก็อยากให้เป็นแบบนี้ตลอดไปรู้สึกว่าเราอยากอยากให้เราใช้ชีวิต โดยที่แบ่งสัดส่วนให้มันถูกต้อง งานเราทำได้แต่เราก็ต้องมีเวลาพักผ่อนให้กับตัวเองด้วยต้องดูแลร่างกายของเราให้ดีคำว่าดูแลในที่นี้คือมันไม่ใช่แค่แบบออกกำลังกายทานอาหารแต่มันคือรวมไปถึงการพักผ่อน เอ่อการสูบบุหรี่ไลฟ์สไตล์อย่างเงี้ยอะไรที่เรารู้ว่ามันไม่ดีต่อร่างกายอ่ะเราจะเอา เอามาใส่ทำไมคืออย่างผมเงี้ยก่อนหน้านี้ผมยอมรับว่าผมเป็นคนที่ที่สูบบุหรี่แบบ social smoking ในแง่ของเจอเพื่อนแล้วสูบแต่ปกติไม่ได้สูบใช่ไหมฮะออกมาครั้งนี้รู้สึกว่าในเมื่อเรารู้ว่ามันไม่ดีอ่ะแล้วเราเราจะเอาเข้าร่างกายทำไมมันยังมีอะไรอีกหลายอย่างที่ที่สำคัญ ในการใช้ชีวิต เออสิ่งรอบข้างเงี้ยผมเนี้ย ตั้งแต่ออกมาคือมีเวลานั่งเหม่อดูต้นไม้มีความสุขทุกวันอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเออเราเราชื่นชมกับสิ่งรอบข้างได้รอบๆตัวในทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากให้ทุกคนเห็นถึงความสำคัญตรงนี้ด้วยครับ
ซึ่งเมื่อก่อนเราไม่เห็นเราเห็นแต่งาน
ใช่เมื่อก่อนไม่เห็นเมื่อก่อนเห็นแต่งานเมื่อก่อนคือแบบทำงานทำงานทำงานวันนี้ออกมาประชุมนั่งคุยเรื่องนี้ต่ออะไรอย่างเงี้ยตอนนี้รู้สึกว่าเออบางทีมัน มันก็มีเวลาให้มัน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 มีเวลาให้เราต้องมีเวลาพักให้เราบ้างอ่ะ อันเนี้ยเป็นคำ เป็นคำถามที่เศร้าเหมือนกันถามคุณหมอว่าผมจะกลับมาวิ่งได้ไหมคุณหมอบอกว่าต้องดูตาม stage ไปเรื่อยๆซึ่งมันก็เป็นเรื่องของในอนาคตแต่ก็หวังหวังว่า เราจะกลับมาวิ่งได้เพราะว่ายังไม่จบมาราธอนเลย ตอนแรกมีมีเป้าหมายตั้งใจว่าจะไปเบอร์ลินปีนี้ สุดท้ายก็คือไม่ได้ไปแล้วเออเสียดายอ่ะรู้สึกว่าเออเราเราจะได้ไปวิ่งที่เบอร์ลินแล้วอะไรอย่างเงี้ยมาราธอนแรกก็เลยไม่ได้ไปเพียงเพราะว่าเราแบบพักผ่อนไม่เพียงพอ คือยังไม่เคยมาราธอนแล้วก็ไม่รู้ว่าเราชอบไหมแต่ผมแค่รู้ว่าโอเค half สนุกแต่เราไม่รู้ว่าเมื่อเราไปถึงมาราธอนแล้วว่ามันจะมีมาราธอนที่สองไหมหรือมันจะหยุดแค่มาราธอนเดียว <laughs> มาราธอนเดียวก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจะมีมาราธอนที่สองไหมก็เลยรู้สึกว่ามันยังเป็นอีกเป้าหมายในชีวิตหนึ่งที่ที่ผมอยากทำที่ผมอยากลองดูผมอยากวิ่งมาราธอนให้จบหนึ่งครั้งดู แต่ตอนนี้ก็คือณตอนนี้ก็คือยังยังทำไม่ได้เพราะว่า ยังยังออกกำลังกายไม่ได้แต่ถ้าถ้าในอนาคตทำได้ก็อยากทำครับ